ฟังยิ้มดิ ยิ้มดิ คึกคึกอารมณ์ดีเป็นไร อารมณ์ดีเพราะมีความสุข นี่แข่งกันนี่ แข่งกัน แข่งกันแข่งกันแข่งกันยิ้มหวานเร็ว เอาหวานหวานเลย เอาอย่าง เอาที่เยอะๆนานๆหน่อยแข่งกันเลย แข่งกัน เอาดิ แพ้แม่แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้วเร็วๆ ยิ้มอะ ยิ้มนานๆนานๆดินานๆเร็ว เร็วดิ นานๆไปดิ นานๆหน่อยดิ นานๆนานๆ
พอแล้ว
นานๆนานๆหน่อยนานๆหน่อยเมื่อกี้เนี้ย นานๆหน่อยเร็วส่งประกวด หวานหวาน ยันนะ เอาเร็วอันนั้น เอาดิ นานๆหน่อย นานๆนานๆ นานๆนานๆเร็ว ไม่ต้องคึกไม่ต้องคึก นานๆอันนั้นนะค้างไว้ค้างไว้ เดี๋ยวก็ นี่ยิ้มกล้องพ่อนี่ยิ้มให้กล้องพ่อ นี่กล้องพ่ออันนานๆหน่อยยิ้มหน่อย อ่ะสิยิ้มนานๆหน่อย นานๆเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยิ้มก่อน
หมดลมแล้วหมดลม
เอายิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มนานๆก่อน ยิ้มนานๆก่อน เอายิ้มนานๆ ไอ้จี นี่ดิ เอาเร็วยิ้มหน่อย แข่งกัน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 เร็ว ใครจะยิ้มกันก่อน เอาดิแข่งกัน แข่งกัน เฮ้ตัวเองทำอย่างกับไม่ขำ นานๆนานๆเลย นานๆทำนานๆทำนานๆนานๆนานๆเดี๋ยวให้ดูดเดี๋ยวให้ดูดเนี่ยอาจจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอานานๆแล้วอีกทีอีกที อีกทีอีกทีอีกที อีกทีอ่ะขออีกทีทีสุดท้ายแล้วเร็ว ทีสุดท้ายแล้วเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเอานานๆเอาเร็วดิเอาดิเอาเร็วเร็วดิ ยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อน หวานเอาหวานหวาน
พอแล้ว
เอาพี่ดูดิ
เหนื่อย